ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเกาหลีของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 1 กันยายน 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 ฝัน 5 เจาะ 42 43 46 52 53 เม็ดเดียว 58 ชุด 3 ตัว 358 642 และ 756 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ